เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ไปติดตามการเคลื่อนไหวนะคะของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปชนะคะที่วันนี้ก็ได้เดินทางไปยื่นหนังสือถึงที่ทำเนียบรัฐบาลแต่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้นนะคะเดี๋ยวติดตามกันได้ในช่วงของเปิดโปงขบวนการล้มเจ้าค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปชนำโดยนายวรวุฒิวิชัยดิษฐรักษาการโฆษกนปช และนายวรชัยเหมะแกนนำนปชได้เดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะดำเนินคดีกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีนายอานันท์ปันยารชุนอดีตนายกรัฐมนตรีและพลอากาศเอกสิทธิ์เศวตศิลาโดยอ้างว่ามีบทสนทนาของทั้งสามคนกับนายอีริกจีจอนเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยที่มีการเผยแพร่บนเว็บไซต์ WikiLeaks ซึ่งเป็นความผิดในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง คือการดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อองค์รัชทายาทอย่างไรก็ตามกลุ่มแกนนำนปชค่ะได้มีการอ้างว่าข้อความที่ปรากฏในเว็บไซต์ WikiLeaks นั้นเป็นเนื้อหาโทรเลขนะคะจากสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำกรุงเทพที่ส่งไปยังกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐลงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่มีเนื้อหาว่าบุคคลสัญชาติไทย สาม คนได้แก่ หนึ่ง พลเอกเปรมติณสูลานนท์ สอง พลอากาศเอกสิทธิ์เศวตศิลา และ สาม นายอานันท์ปันยารชุนได้สนทนากับนายอีริกจีจอนเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยโดยจงใจพาดพิงต่อองค์รัชทายาทในลักษณะอันเข้าข่ายความผิดอย่างร้ายแรงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งศูนย์ การมุ่งประทุษร้ายต่อองค์รัชทายาทและมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง การดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายองค์รัชทายาทจึงขอให้นายกรัฐมนตรีสั่งดำเนินคดีกับบุคคลดังกล่าวภายในสามวัน
แล้วก็นายอานนท์อานันท์ปัญญารชุนฮะสามท่านนี้ฮะเขาได้พูด ในลักษณะที่หมิ่น องค์รัชทายาทนะฮะว่าอย่างไรในในรายละเอียดนะฮะขอให้ทุกคนไปดูเอาเองนะครับเรื่องนี้นะฮะแล้วก็เป็นการพูดกับทูตของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ ทูตสหรัฐอเมริกาได้โทรเลขถึงกระทรวงต่างประเทศ แล้วก็เรื่องนี้ ได้ออกมาแพร่ในเว็บไซต์ของวิกิลีกมานานพอสมควรเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะดำเนินคดีกับคนที่หมิ่นองค์รัชทายาท นี่คือความต้องการของเราวันนี้ในมายื่นในการมายื่นหนังสือนะครับ
จากการตรวจสอบนะคะของทางสำนักข่าวทีนิวส์ค่ะก็พบว่าเอกสารที่มีการอ้างถึงนั้นได้ถูกนำออกมาเปิดเผยโดยวิกิลีกซึ่งเป็นบันทึกทูตสหรัฐที่สนทนากับพลเอกเปรมติณสูลานนท์พลอากาศเอกสิทธิ์และนายอนันต์โดยเอกสารดังกล่าวนะคะมีชื่อว่า Secret Section ศูนย์หนึ่ง of ศูนย์สาม Bangkok ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าสอง นะคะก็จะแบ่งออกเป็น สิบห้า ย่อหน้าด้วยกันค่ะโดยเป็นบทสรุปรายละเอียดบันทึกของทูตภายหลังจากการพบกับพลเอกเปรมพลอากาศเอกสิทธิ์เสวตศิลาและนายอนันต์ปันยารชุนระหว่างการรับประทานอาหารกลางวันในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และทูตสหรัฐสนทนากับพลอากาศเอกสิทธิ์ที่บ้านพักของพลอากาศเอกสิทธิ์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ส่วนนายอนันต์นั้นสนทนากับทูตสหรัฐเมื่อปลายเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสองในรายละเอียดของเอกสารนะคะมีการสนทนาหัวข้อสำคัญหลายหัวข้อทั้งเรื่องการตั้งรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะความท้าทายที่มาจากพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาคือนายฮุนเซนทั้งนี้นะคะบันทึกดังกล่าวได้มีการพาดพิงถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในย่อหน้าที่ สิบสาม ทำนองว่านายอนันต์ได้กล่าวถึงพระพลานามัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและการท้าทายของพันตำรวจโททักษิณที่เป็นต้นเหตุต่อเรื่องเสถียรภาพของประเทศไทยพลเอกเปรมยังถามนะคะต่อทูตสหรัฐด้วยว่าสหรัฐอเมริกานั้นควรทำอย่างไรต่อสถานการณ์ของประเทศไทยในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านนั้นได้มีการแต่งตั้งพันตำรวจโททักษิณขึ้นเป็นที่ปรึกษาซึ่งบุคคลนี้มีความแน่วแน่ในการโค่นล้มรัฐบาลซึ่งทูตสหรัฐก็ตอบว่าขณะที่อดีตประธานาธิบดีสหรัฐนั้นจะกล่าวสุนทรพจน์ถึงประเด็นในประเทศอื่นเป็นบางครั้งบางคราวแต่อาจจะไม่เหมาะสำหรับรัฐบาลอื่นแต่ทูตสหรัฐก็ได้แนะนำพลเอกเปรมและเจ้าหน้าที่ไทยให้ใช้วิธีให้ความเห็นต่อสาธารณะในเรื่องกัมพูชาและไม่ควรเล่นเกมแบบตาต่อตาฟันต่อฟันกับนะคะพันตำรวจโททักษิณและสมเด็จฮุนเซนค่ะและต่อเนื่องกันนะคะกับย่อหน้าที่ สิบห้า ที่เอกสารดังกล่าวนั้นได้มีการอ้างว่าพลอากาศเอกสิทธิ์ได้มีการโจมตีตัวของพันตำรวจโททักษิณว่าพยายามใช้เงินผู้ชุมนุมเสื้อแดงและสมเด็จฮุนเซนเพื่อทำลายประเทศไทยนะคะและพันตำรวจโททักษิณยังได้ทุนสนับสนุนบรรดาเว็บไซต์โจมตีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อจุดชนวนต่อทัศนะในการต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างไรก็ตามสำหรับวิกิลีกแล้วนะคะที่ผ่านมาก็ถือว่าได้มีการเปิดเผยข้อมูลของประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องและก็ถือว่าเป็นการเปิดเผยข้อมูลที่มีความหมิ่นเหม่ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเอกสารโดยการเปิดเผยจากโทรเลขนะคะของนายอีริกจีจอนเอกราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยที่ส่งรายงานไปยังกรุงวอชิงตันดีซีไม่ว่าจะเป็นฉบับลงวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หก พฤศจิกายน สองพันห ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยเฉพาะเนื้อหาที่มีความเชื่อมโยงถึงประเด็นการเมืองไทยทั้งก่อนและก็หลังการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และมีการนำไปยึดโยงกับสถาบันเบื้องสูงอีกด้วย และสำหรับการเคลื่อนไหวนะคะของคนเสื้อแดงในครั้งนี้โดยมีการยึดเอาเอกสารของวิกิลีกมาเป็นเครื่องยืนยันนั้นนะคะจะวางอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงหรือเป็นแค่เพียงการนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการโจมตีทางการเมืองก็เป็นเรื่องที่เราคงจะต้องนำมาตรวจพิสูจน์ให้เกิดความกระจ่างชัดนะคะโดยเฉพาะกับทางฝากฝั่งของคนเสื้อแดงที่ในครั้งนี้นะคะได้ออกมาเคลื่อนไหวในลักษณะของการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ก็เป็นเรื่องที่ดูจะขัดกันเองนะคะเพราะว่าในการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงนั้นกลับเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวของขบวนการล้มเจ้าที่แอบแฝงอยู่เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะกับการเคลื่อนไหวบนเว็บไซต์ที่มีชื่อว่านปช ยู เอส เอ ซึ่งเป็นการใช้ชื่อเรียกที่เหมือนกันกับกลุ่มนปชอย่างชัดเจนแต่ว่าก็ยังไม่มีการออกมาปฏิเสธจากกลุ่มแกนนำของนปชนะคะและนอกจากนี้ยังรวมไปถึงการเคลื่อนไหวในเครือข่ายเว็บไซต์เสื้อแดงอีกมากมายค่ะทั้งไทย อี-News นะคะประชาไทย Internet Freedom Democracy ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มักจะนำเอาบทความของนายจักรภพเพ็ญแขผู้ต้องหาในคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมาเผยแพร่อย่างต่อเนื่องอีกทั้งนะคะยังมีหนังสือการต่อสู้ของขบวนการล้มเจ้านะคะที่ทางสำนักข่าวทีนิวส์ได้พยายามนำออกมาตีแผ่อย่างต่อเนื่องนะคะก็จะเห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้แหละค่ะก็ดูจะเป็นที่ยืนยันนะคะว่าขบวนการล้มเจ้านั้นได้ใช้การเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงเป็นที่บ่มเพาะเชื้อร้ายอย่างชัดเจนเรียกว่าทั้งหมดนะคะที่ว่านี้เราก็คงจะได้ไปตรวจสอบกันนะคะกับแกนนำคนเสื้อแดงกันแบบตรงๆนะคะว่าตกลงแล้วนะคะทางคนเสื้อแดงเองจะมีการจัดการแก้ไขปัญหาเหล่านี้กันอย่างไรเพื่อพิสูจน์กันถึงเรื่องของความจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก